ตำนานพระนอนกินเณรเรื่องราวนี้นะฮะเป็นเรื่องเล่าพื้นบ้านที่น่าขนลุกมากเลยนะฮะจากโบราณในอดีตกาลมาแล้ว เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่ได้เกิดขึ้นในศาสนสถาน โดยเรื่องราวนี้นะฮะก็มีคนเล่ากันหลายเวอร์ชันเลย แต่ว่าสิ่งที่คล้ายคลึงกันเนี่ยมันได้เกิดขึ้นกับวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งในวัดแห่งนั้นเนี่ยก็มีพระพุทธรูปปางไสยาสน์นะฮะหรือที่เรียกกันว่าพระนอน ขนาดใหญ่และศักดิ์สิทธิ์มาก ผู้คนและชาวบ้านต่างๆนะฮะต่างไปกราบไหว้และบูชาด้วยความศรัทธา แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันก็ได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้นนะฮะเมื่อมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับว่าเณรน้อยองค์หนึ่ง ได้เข้าไปในวัดแห่งนี้นะฮะแล้วไปเล่นซุกซนอยู่บริเวณพระนอน ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยเณรองค์นั้นนะฮะจึงเข้าไปในช่องว่างที่เป็นโพรงใต้ฐานพระนอน แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยเณรองค์นั้นก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ โดยที่ไม่มีใครนะฮะพบเห็นเณรองค์นี้อีกเลย และเมื่อเวลาผ่านไปนะฮะก็ยังมีเรื่องเล่าต่อกันอีกว่าพระนอนองค์นี้นะฮะมีอาถรรพ์และได้กินเณรเป็นเครื่องสังเวยไปเป็นจำนวนมาก หลายคนนะฮะก็เริ่มสังเกตว่าเณรหลายองค์เนี่ยได้หายตัวไป แต่ว่าเณรองค์นั้นๆที่หายตัวไปนะฮะก็มีพฤติกรรมที่ซุกซนไม่เคารพต่อพระธรรมวินัย หรือทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมภายในวัด จึงทำให้เรื่องนี้นะฮะชาวบ้านคิดว่าน่าจะเป็นการลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอาจจะเป็นวิญญาณร้ายนะฮะที่สิงสถิตในองค์พระพุทธรูปองค์นั้นก็ได้ และถ้าใครนะฮะคิดว่าเรื่องราวนี้น่ากลัวนะฮะก็ให้กดติดตามพี่ปาล์มเอาไว้ พร้อมทั้งคอมเมนต์และแชร์คลิปนี้ไปให้กับเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามพี่ปาล์มกันเอาไว้นะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปหลอนๆแบบนี้ในครั้งหน้าอีก